สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามา ซื้อนกกับท่านผู้ชม วันนี้เรารอคุณโชคก่อน แล้วเราค่อยจะไปซื้อ หัวนั่นก็ยอมใส่
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแล้ว
เราไปซื้อนกกันท่านผู้ชม
ฟีนิกซ์จะไปทำอะไร
จะไปดูนก
พูดดี
จะไปดูนก
ๆ ซื้อไหม
ซื้อ
มีตังค์ไหม
ไม่มี
วาย เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้ว ไกลบ่ ไกลบ่
เรากำลัง เราก็ไปดูนกนะครับ
โอ้ นี่เราเลี้ยวเข้าไปแล้ว
เราเลี้ยวเข้าไปแล้ว
แล้วก็ มองนา
เรากำลังไปดูนกนะครับ เราไม่ไปชี้นกนะครับ เราไม่ไปดูนก
ตรงไปตรงไป
ลัง
ฟีนิกซ์มาถึงแล้วครับ
ฟาร์มโจ๊ก ใช่
ไม่รู้ อุ้ยนั่นไง
ไง
ไง
ใช่
ยังไม่เห็นเลย
นั่นแหละกินวิ่งอะนะปีนจันเกาะอยู่โอ้ปีนกรงเนี่ย
ป้า
ฟีนิกซ์อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
หมาหมาเหรอ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนั้นเป็นพ่อพันธุ์เป็นนกป่า มันจะดุหน่อยนึง
อันนี้อย่างนี้
ตัวซ้ำนี่พอดี
สั้นเขาหน่อย
อันนี้วัวคอ
นี้เปิดเล่นได้ จะเปิดให้ดู
โยกนกน้อยของเรากำลังจะใส่ห่วงขานะคะ
อันนี้ชื่อหนั
เร็วฟีนิกซ์น้องฟีนิกซ์ชื่ออะไรครับ
เบอร์หน้าท้ายอยู่นี่เลยดอก
เร็วๆชื่ออะไร
ดูใช่ได้แล้ว
นี่
จะถ่ายเขาไหม
เย้อุ้ย
อันนี้ขอบตามันบ่ อันนี้ขอบตาหรือไม่ขอบตาครับ
ขอบตาครับ
สวัสดีครับ
เอาทำดีๆสิไหน สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
วันนี้ฟีนิกซ์จะไปเอาอะไร
ไปเอานก
เอานกสโนไวท์ใช่ไหม วันนี้ เราพาแตงโมมาด้วยนะ
ดูฟิ
เย้ เราถึงแล้ว
ได้ลงมาเลยเขาอยากดูอัฟฟิเก
เด็กเสียงปาด
ฟีนิกซ์ถึงหรือยัง
แล้ว
ว้าว บอกพ่อมนอย่าเอามือไปแหง่นะ
ให้ฟีนิกซ์แหง่ได้นะ
ฟีนิกซ์ก็แหง่ไม่ได้นะ
มันก็กันนะ
นี่ตัวอะไร
นก
นี่นกอะไรนี่
มาข้อดัน
มันเบาได้บ่
บ่ได้
กระตัว
ไอ้สองตัวเลย
พี่
แอฟริกันมันเหรอ
นี่ละ พูดนะแม่
อันนี้คือแอฟริกันเกย์ครับ
นี่ตัว
เอาเพิ่นอยุใส่ละกล่อง
อันนี้อย่าง
คอนัว
อันนี้ตัวแม่
สันคอนัวกินชี
แม่ดูนั่นสิ
แม่มาเบิ่งนี่
มาข้อไอ้หมูเบิ้งมาข้อ
ใส่มากข้อโอ้ยมาควาอยู่ในป่าแล้วครับทุกคน
นี่
อเมซอนเลยนะ
ไอ้หมูมีกระต่ายพร้อมปะ
อเมซอนไหนอ่ะ
เด็ก
เอาเพิ่นอยุใส่
อันนี้เป็นบ่อเทียนสามตัวหลัก
แม่น
มาลิงลิงแม่ลิงลิงตัวแม่ลิงลิงตัวแม่
เดี๋ยวไปไก่เด้อ
ลิงลิงเอาบอลิงเอาบอ
เดี๋ยวเราจะไปรอดูสโนไวท์กัน อันนี้แตงโมนะคะ แตงโม
ง่ายๆสนุกไว้
แตงโม
มีสั้นข้อนัวสั้นข้อนัว
แม่มาอุ้มมัน
อู้นี่เหรอ
ได้ไง นี่ไงสโนไวท์
สโน
มา ว่าอยากดู
ได้ละสโนไวท์ของเรา
นั่นไง
นี่
นกจะบิน ออก ตัวไหน
สโนไวท์เดี๋ยวมันตกนะ
ก็เจ้า บ่เห็น มันบ่เห็นเขา
สโนไวท์มันจะตกนะ เธอปีนออกมาได้ยังไง
ก็เป็นบ้าน
มันย่อมเอาปีนออกเลยว่ะ
ขึ้นมือ ขึ้นสองเลย
สโนไวท์โดนล่อนะคะ
ไปเลี้ยงน้องแมว
เอาใส่ไว้ในกรง
แม่มันมีใครมาเจอ
ใส่ลงแม่ เจออะไร
ใช่ของปีน
ก็มีใครมาเจอนม แม่มันมีใครมาเจอนม
สโนไวท์
สนุกไว้กัน